ลาเพื่อดังแสดง
น้องพารุ่งสวัสดีแม่แม่ค่ะ วันที่4ของน้องพารุ่งแล้วนะคะ วันนี้ก็ยังหนาวเหมือนเดิมนะคะ น้องพารุ่งก็กินนมเก่งเหมือนเดิม ตื่นเช้ามาอยู่แต่ กับเต้านมแม่เลยนะคะ นู่นนะคะ หาแต่นมแม่เลย หนูกินนมเก่งนะคะ หนูไม่ออกจากเต้านมแม่เลยนะคะ สาวน้อย อาสาวน้อยมาสวัสดีแม่แม่กันค่ะ สวัสดีแม่แม่กันค่ะ คุณแม่ก็รู้สึกว่าห่วงลูกมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเร็วโอ้ยมาเร็วเอ้ยมาเร็วมาเร็วโอ้ยวิ่งแล้วเอ้ยมาเร็วเอ้ยมะนาวหลบมะนาวหลบมะนาวหลบโอ้ยชน
เจ็บไหม
โอ้ยชน
เจ็บไหม
นั่น
นั่นทำไมไม่เอาให้ทำไมไม่เอาให้เยอะไปดาว
อุ้ยดูแม่ดูแม่ดูแม่สิ ดูแม่สิ
ทำไมอาจารย์ทำไมไม่เอาให้เยอะ
เอาอะไรให้ นั่นไงเต็มอยู่ โอ้โหวิ่งแต่เช้าเลยนะ
ตั้งแต่เช้าเลย
โอ้ย ชอบวิ่งชนแม่ดาวเลย ทำไมหนูจะวิ่งชนเหรอ โอ้ยหนูจิ๋วเก่งแท้หนูจิ๋วนี่ หนูจิ๋วทำไมเก่งแท้ เอ้ามาอีกแล้ว เอาแม่ก็ห่วงลูกเหลือเกินเอากอดลูกไว้ไม่ให้ลูกวิ่งเอา
วัดแบบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว หนูหนาวค่ะ วันนี้หนูได้ห่มผ้าห่ม หมีแพนด้านะคะวันนี้ เอ้ยเอาจะนอนฟางเหรอ เอานอนฟางเอ้ย
ไปแล้วไปแล้วอุตุ้ยตุ้ย
ไปแล้วเอ้ย ไปแล้ววิ่งแล้วเอ้ย
นั่น
รู้สึกว่าแม่เป็นห่วงลูกนะ ไม่อยากให้ลูกแบบ คุณยายไปเอาใบไผ่มาให้ แม่ดาวรุ่งกิน
ไม่ได้ลูกกิน
เอาแม่มา
ได้มีน้ำนม
อ่ะ ใบไผ่อ่ะ
ไม่เอาให้วาเลนไทน์เลย
ยายเอามาให้วาเลนไทน์ด้วย
ให้วาเลนไทน์ด้วยหวะ
โอ้นุ่นเขากินใหญ่เลยแม่ดาวรุ่งเขาชอบไม้ไผ่ มัดหมดเลย คำเดียวค่ะหมดเลย ดูลูกสาวเพราะลูกสาวกินนมเยอะ นี่ไงแม่มันตกนี่เอา นี่ มาแล้วมีแพนด้า มีแพนด้ามาแล้วมีแพนด้าน้อย มีแพนด้าน้อยก็จะกินนมอย่างเดียวเลย
กินนมให้
โอ้ยหนูไม่ออกจากเต้านมแม่หรอกค่ะ
นะเต้านมไปอยู่ตรงนู้น
เอาหาอีกหา มาแล้วมะนาวเตรียมวิ่ง มะนาวเตรียมวิ่ง มาแล้ว มาแล้วมีแพนด้าน้อยมาแล้ว เอาหาเต้านมหาซ้ายหาขวา โอ้โห หนูจิ๋วกินนมเก่งนะคะ กินนมทั้งคืนนะคะหนูจิ๋ว หนูจิ๋วกินนมเก่งค่ะ หนูกินนมเก่งจังเลยค่ะหนูจะรีบโตทันพี่วาเหรอลูก ค่ะโอ้โหดู จะได้ออกไปวิ่งเล่นกับพี่วาหนูดูพี่วา พี่วาดูน้องสาววิ่งเล่นกับแม่ รีบโตนะจะได้มาวิ่งเล่นด้วยกันนะ กินอย่างเดียวเลยเนาะ เกิดมาเพื่อกินจริงๆเลยนะคะเนี่ยสาวน้อยนี่ เอ้ยกินทางขวาแล้วก็ไปกินทางซ้าย ฉลาดเหลือหลาย ฉลาดเหลือหลายจริงๆคนเก่งนี่ ผ้าห่มหนูก็มีสีฟ้าทั้งสองผืนนะคะ <laughs> วันนี้มีแพนด้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นกระต่ายน้อย นี่เดี๋ยวกระต่ายน้อยต้องซักตาก่อน วันนี้ห่มมีแพนด้าก่อน งูเสียงดูดนม อร่อยไหมคะ คนสวยอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะอุ้ยอร่อยค่ะ อุ้ยอุ้ยอร่อยค่ะหนูยังไม่อิ่มค่ะ อุ้ยหนูยังไม่อิ่มนะคะ โอ้ <laughs> มะนาวกลัวน้องพาลุงวิ่งชนใช่ไหม ไปอยู่ข้างนอกแล้ว เอากินกินกินโอ้แม่ดาวรุ่งก็ยังสั่นนะขาสั่นนะ ก็หนาวนะคะอากาศเย็นแต่ไม่มีลมนะคะแต่อากาศมันเย็นค่ะ ดูกินนมพี่วาดูน้องสาวกินนมแม่ พี่วา พี่วาได้กินแล้ว ให้น้องสาวกินนมก่อนนะ จะได้โต เอาทางนี้ไม่มีนะคะ เอาไปที่เดิมค่ะ โอ้ย ดู กินนมเก่งซะเหลือหลาย อุ้ยดูดนมจุ๊บๆเลย กินนมเก่งนะคะวันนี้เป็น หมีแพนด้า
หมีแพนด้า
หมีแพนด้านี่ไงผ้าห่มน้องพาลุงนี่แพนด้า
ไม่ หมูเป็ด
โอ้ดูน้ำนมดูน้ำนมไหลออกจากปากดู โอ้
เดี๋ยวไปเอา
ดูน้ำนมไหลออกจากปาก ฟินมากกับการกินนมแม่โอ้โหหนูฟินจังเลยค่ะ หนูฟินจังเลยค่ะ คุณแม่ดาวรุ่งใจดีมากเลยนะ ใจดีมากเลยไม่ค่อยห่วงลูกนะคะไม่ห่วงลูกกับ พ่อควานแม่ควานเนาะนะคะแต่ว่าห่วงลูกเวลาลูกไปไกลๆน้องวาบอกว่าอยากกินนมแม่จังเลย <laughs> ฮะหนูกินแล้วหนูโตแล้วเนาะ หนูโตแล้วเด้อ ให้น้องกินให้น้องโตทัน ดูค่ะยังไม่หยุดค่ะ หนูยังไม่หยุดค่ะหนูกินนมต่อค่ะ โอ้ย โอ้เอาย่ามา
หนูเข้าไปข้างในเอาหญ้าให้ไม่ได้หรอก
หนูต้องเอาให้ข้างนอกนั่นแหละ แต่ให้น้องวาโยนเอานะลูก เอายังค่ะยังเอายังไม่อิ่มอีกค่ะเอา หาอีก เอ้ยทำไมกินเก่งเทนวะ สาวจิ๋วนี่ สาวจิ๋วกินนมเก่งแท้สาวจิ๋วนี่ โอ้ไม่อิ่มหรอคะ หนูยังไม่อิ่มหรอคะ
เอาถุงด้วย
เอาถึงไหม
เอาถุง
ก็โยนไงโยนให้
ใหญ่
ยังค่ะยังจะไปหาเต้านมอีกอยู่นะคะ สาวจิ๋ว สาวจิ๋วหานมอีกแล้วลูกเอายังไม่อิ่มอีกนะ โอ้ยยังค่ะหนูยังไม่อิ่มค่ะ โอ้ยยังไม่อิ่มค่ะ โอ้โห4 วันนะคะเนี่ย รีบกินนะคะ ขาหนูยาวๆนะคะแม่แม่จ๋า หุ่นยาวเขาดีนะคะ <laughs> หุ่นยาวเขาดีนะคะ โอ้อิ่มหรือยังลูกอิ่มหรือยังคะคนเก่ง ยังค่ะยังไม่หยุดหาเต้านมนะคะ บูมไหมบูมแม่ดาวรุ่งเขาก็กลัวหมา เอายังหาอยู่นะคะ โอ้ใบไผ่มาอีกแล้ว เอามาแล้วลุงอ่ะ ใบไผ่ใบไผ่
ไม่ได้
โอ้คำเดียวหมด
หมดตรงไหนนั่นน่ะพื้นเลยน่ะ
ยายไปหาใบไผ่มาให้ คุณแม่เพราะว่า
ตก นาน
หลานกินนมเก่ง หลานกินนมเก่งหาใบไผ่มาให้แม่ดาวรุ่งกิน
เดี๋ยวพัน มันตกเต็มเลยอ่ะมะนาว
เดี๋ยวเก็บไปเอากับยายมาอีก ยายไปเก็บใบไผ่ โอ้อร่อยไหมจ้าแม่เราลุงกินเยอะๆลูกกินนมเยอะเด้เนาะ ดูค่ะไปเปลี่ยนข้างแล้วค่ะ โอ้เปลี่ยนข้างแล้วค่ะข้างนี้น้ำนมหมด ไปข้างซ้ายบ้าง <laughs> สาวน้อย สาวน้อย สาวน้อยผู้ไม่ลืมเต้านม
อุ้ย ก้อนอะไรเนี่ยก้อนค้ำเลยเนี่ย
<laughs>
เอา
สาวน้อยผู้ไม่ออกจากเต้านมแม่นะคะ ทำไมหนูกินเก่งจังเลยคะคนสวย อุ้ยหนูจิ๋วของแม่ดาวรุ่งกินนมเก่งจังเลย
โอ้ตกใจ เอาละ
อุ้ยตกใจเสียงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนดินแน่ดิ
โอ้น้องวา เสียงอะไรลูก มาเก็บทำความสะอาดให้หนูด้วย โยกใหญ่เลย อู้ดูน้องสาวเขาไหม ดูน้องสาวไหม โอ้ยพี่ชายอิจฉาแล้วเนี่ยลูกกินนมเก่งขนาดนี้ดูดเสียงดังด้วย หนูดูดเสียงดังด้วยนี่
มะนาว
เอาให้เลยใส่มือ นั่นแหละ
หัวหนู
<laughs> มุดไปตรงนี้ไงนี่ไงมุดไปตรงนี้ไง เอามาคำเดียวคำเดียวหมดเลยยาย ทีละคำทีละคำหมดเลยอ่ะ
ไหนทีละคันหมดเลยไหน
สั่งจังสั่งจัง
โอ้ฟินมากค่ะ เป็นกำลังใจให้
อย่ามุดอย่างนั้นมันถูกลวดมีออกมาฝั่งนี้
สาวน้อยจิ๋วพารุ่งด้วยนะคะ
อย่ามุดไปทำไมอ่ะ
อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้หนูจิ๋วพารุ่งด้วยนะคะแม่แม่จ๋า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้หนูจิ๋วขอลาค่ะ สวัสดีค่ะหนูกินนมต่อก่อนนะคะ โอ้ยฟินเหลือหลาย ดูหน้าตา ฟินเหลือหลายเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ